สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีใครรู้จักบ้าง แกงยอดมันเทศค่ะ หรือว่าคนเหนือเรียกบะมันแก๋วเนาะ ยอดบะมันแก๋วนะคะ ภาษากลาง ภาษาอีสานเรียกผักอะไรไม่รู้เนาะ ยอดอะไรไม่รู้ แต่ภาษากลางรู้สึกจะเรียกมันเทศนะคะ คนเหนือฮ้องยอดบะมันแก๋วนะคะ แกงใส่ปลานิลค่ะ นี่คือเครื่องแกงของเรานะคะ มีพริกแดง แล้วก็พริกแห้ง กระเทียม หอม ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ ขมิ้นนะคะ แล้วก็กะปิ ปลาร้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสเนาะ อันนี้คือน้ำมะกรูดค่ะ ที่เราคั้นไว้แช่เย็นไว้เนาะ แช่ฟรีซไว้เนาะ จะใส่น้ำมะกรูดด้วยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมะกรูดใส่น้ำมะนาวค่ะ นะคะ แต่พอดีเรามีน้ำมะกรูดอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำมะกรูดจะอร่อยกว่าน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวขอเด็ดผักก่อนเนาะ นี่ค่ะ เด็ดเรียบร้อยแล้ว ได้แค่นี้ค่ะ ได้นิดเดียวเองเนาะ แกงก็คงจะมีสักถ้วย ถ้วยกว่าเนาะ นะคะ ดูเมื่อกี้มันเยอะแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันแก่เนาะ เอาแต่ยอดๆมันนะคะ นี่ บางคนจะคิดว่า เอ๊ะ คุณยาย ช่องคุณยายเลี้ยงหลานเนี่ย ทำกับข้าวอะไรไม่รู้ ไม่เคยกินเนาะ ทำแปลกๆเนาะ ก็เคยกินเนาะ คุณยายเคยกินเนาะ อาหารโบราณบ้านเมืองนี่นะคะ คนเฒ่าคนแก่เขาแกงให้กินนะ ก็เลยติดใจมาก็เอามาทำเนาะ แต่อย่างลูกสาวคุณยายเขาก็ไม่เคยกินหรอก แต่ถ้าคุณยายทำเขาก็กินนะคะ เนาะ เมื่อก่อนสมัยก่อนเคยไปอยู่แม่สะเรียงเนาะ ไปทำให้เพื่อนบ้านนะคะ เขาปลูกมันเทศไว้เต็มสวนเลย แล้วเขาก็ไม่รู้จักกินเนาะ พอคุณยายไปอยู่ก็ไปแกงให้เขากินเนาะ เขาบอกว่ามันกินได้เหรอ กินได้เนาะ ก็แกงให้เขากินเนาะ แกงแบบนี้แหละค่ะ เขาติดใจตั้งแต่นั้นมา พอมันเทศออกยอด เขาก็ไปเด็ดเด็ดมาให้แกงเนาะ นะคะ ตอนหลังมาเราก็สอนเขาเนาะ สอนเขาทำเนาะ นะคะ อร่อยนะคะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะ ก็ดูวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นพริกก่อนเนาะ เราจะไม่ตำนะคะ เพราะว่าข้อมือเจ็บมาอีกแล้วนี่ เห็นไหม บวมแล้วค่ะ นี่ หยุดยามาได้ 3 เดือนแล้ว ตอนนี้มันบวมไปแล้ว มันแสบแป๊บๆเลยนะ แสบขึ้นมาเลยค่ะ ตำไม่ได้ค่ะ ต้องใช้เครื่องปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปั่นพริกก่อนนะคะ มาแกงกันเลยค่ะ เราจะคั่วพริกก่อนนะคะ คั่วพริกคั่วปลาก่อนเนาะ แล้วค่อยตักปลาออกนะคะ นี่ค่ะ
อืม
ตักปลาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็ ใส่ปลากับผัก นะ ใส่น้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเละค่ะ อันนี้พอเนาะ ค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ กะปิ กะปิค่ะ ทำไมไม่ลงอ่ะ กะปิใส่ไปแล้ว แล้วก็จะเติม ผงปรุงรสค่ะ ผงนัวค่ะ จะใส่ผักแล้วนะคะ ได้แค่2หยิบมือเนาะ ปลาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมะกรูดค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ ชิมไปค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่ใหม่ใส่เพิ่มได้ค่ะ เพราะเราไม่ชอบเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ แกงยอดมันแก๋วใส่ปลาเนาะ ภาษาเหนือนะคะ พอดีไปตลาดเมื่อวานค่ะไปเจอพอดีเลยตอนแรกว่าจะกินขนมจีนลูกสาวซื้อมาให้เนาะ เลยเก็บใส่ในตู้ไว้ก่อน เปรี้ยวละ เปรี้ยวมากเลย เพราะมะกรูดมันเปรี้ยวมากเลย เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ แกงเราสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สค่ะนะคะ เราจะไม่ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เพราะว่า มันจะไม่เข้ากันกับยอดเนาะยอด มันเทศนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ปลา2 ชิ้นเองเนาะเพราะว่าแกงไม่เยอะเนาะ นี่ค่ะ ผักก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใส่ส้มมะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดค่ะ ใครที่ยังไม่เคยกินก็ลองทำดูนะคะ น้ำเข้มข้นมาก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงยอดมันเทศใส่ปลานิลนะคะ หรือว่าแกง ยอดบาน้ำเกยอดบาอะไรนะ มันแก๋วเนาะยอดมันแก๋วใส่ปลานิลเนาะคนเหนือเนาะคะ อาหารโบราณโบราณนะคะ สูตรโบราณโบราณเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทำให้กินเนาะสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ ไม่งั้นเขาไม่มาขายที่ตลาดนัดหรอกค่ะ ซื้อมาเมื่อวาน2 มัดนะมัดละ5 บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจให้คุณยายทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ